โอเคครับ ก็ดูเหมือนสถานการณ์จะพลิกผันอีกครั้งนะครับสำหรับ Eastern Conference Final นะครับ ระหว่าง Milwaukee กับ Atlanta นะครับ ก็เกิดเหตุการณ์ที่ ไม่มีใครคาดจะให้เกิดนะครับ ก็คือ ยานิสนะครับ โดน ก็คือขึ้นไปป้องกันนะกระโดดขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้ว ลงมานะครับ โดนคริสคาเปล่าทับออกเข้าไปนะครับ เข่าบิดนะครับ แต่ผมขออนุญาตไม่ play นะครับ ไม่ไม่กด play นะมันหวาดเสียวเกินนะครับ ก็วันนี้ก่อนที่แล้วก็ไม่ได้ดูต่อนะครับ เพราะว่าต้องไป ฉีดวัคซีนนะครับ วันนี้ผมไปรับวัคซีนมาแล้วนะครับ เป็นแอสตรานะครับ เข็มแรกนะครับ เพราะว่าข่าวดีก็คือเร็วๆนี้บาสเราจะกลับมาแข่งกันแล้วเนาะ เขาก็ให้นักกีฬาแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องครับ ไปทำการฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะ กลับมาเริ่มทำการแข่งขันกันนะครับ ก็ บาสกีฬาบาสบ้านเราจะได้ขยับสักทีนะครับ เพราะว่าอย่างลีกญี่ปุ่นลีกฟิลิปปินส์อะไรเขาก็แข่งกันอยู่นะครับ ก็แข่งกันได้นะครับ ก็อยากให้แข่งให้มีให้มี ความเคลื่อนไหวนะครับ ก็แต่ทีนี้คือ ที่มันที่เรามาคุยเรื่องเอ่อไม่มีอะไรนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตเฉยๆว่า ไปฉีดวัคซีนมาครับ แล้วก็ได้ดูจังหวะที่โดนทับนะครับ แล้วก็ ผมดูจังหวะนี้เสร็จแล้วผมก็ปิดเลยผมก็ออกเลยครับ ไม่ได้ดูต่อก็ คาดว่าตอนนี้เกม เกมถัดไปนะครับ ตอนนี้น่าจะเสมอใช่ไหมเสมอสองสองนะ เกมถัดไปก็จะเป็นเกมห้านะครับ ก็ อย่างที่ จริงๆอ่ะผมว่าอย่างยานิสเนี่ยเขายิงไม่แม่นไง คุณจะสังเกตว่า quarter สี่แต่เป็น quarter ของคริสมิดเดิลตันซะมากกว่านะครับ เพราะว่า เขาจะเป็นคนที่ยิงได้ดีนะครับ ถึงจะลุยสู้ ยานิสไม่ได้นะครับ แต่ว่าการชูตของมิดเดิลตันเนี่ยก็มีประสิทธิภาพนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าบัคจะเอาชนะแอตแลนตานะครับ ชั่วโมงนี้นะครับ จูฮอลิเดย์กับคริสมิดเดิลตันนะครับ ต้องต้อง step up ขึ้นมานะครับ เพราะว่าผมว่าคริสคริสมิดเดิลตันเนี่ยเขา ไม่มีความสม่ำเสมอมามาหายหายนะครับ วันนี้ดีพรุ่งนี้ไม่ดีพรุ่งนี้แย่นะครับ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ดีอะไรเงี้ยมัน มันไม่ควรจะเป็นคริสมิดเดิลตันนะครับ เพราะว่าเขาคือ all-star นะครับ ของปีที่ผ่านมานะครับ ฝั่งทางด้านแอตแลนตาก็เหมือนกันนะครับ ก็คือไม่มีเทรยัง แต่อาการเจ็บของเทรยังเนี่ยมันไม่ได้หนัก เหมือนยานิสนะครับ เขาดันไปเหยียบข้อเท้าเหยียบรองเท้าของ ผู้ตัดสินนะครับตอนถอย step back ลงมานะครับ ข้อเท้าพลิกนะครับเกมที่แล้วเกมนี้ไม่ได้ลงนะครับ ก็น่าจะได้พักหนึ่งเกมซึ่งทำให้โอกาสมันเปิดนะครับเพราะว่า ตัว ตัวหลักของทีมทั้งสองสองสองคนเนี่ยบาดเจ็บนะครับ แต่ความสนุกอ่ะมันก็ลดลงไปเราเป็นแฟนๆบาสเนี่ยเราก็ดูบาสไม่หนุกเพราะว่าตัวเทพมันไม่อยู่ไงเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ มันอาจจะจืดก็ได้นะครับถ้าสมมติว่าสองทีมนี้เล่นแล้วก็ เข้าไปถึงชิงโดยที่ไม่มี ไม่มีตัว ตานะครับที่สมบูรณ์ครบนะครับ เมื่อเช้ายังเขายังพูดกันอยู่เลยว่ามิลวอกกี้บัคเนี่ยน่าจะถึงชิงนะครับ เพราะว่าด้วยสภาพทีมที่ full team กว่าชาวบ้านเขานะครับ วันนี้โอ้โหตอนแรกผมคิดว่าหักแล้วเข่าแบบ โอ้โหแบบบิดเข้าไปเลยแบบ นึกภาพแล้วแบบหักแน่ๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่ดูแล้วถ้า ถ้ามันอย่างเบาก็คือเอ็นไขว้นะครับ เอ ซี แอล นะครับ ถ้า เอ ซี แอล นี่ก็คือปิดเทอมนะครับก็คือปีนี้จบแล้วเผลอๆปีหน้าจบด้วยนะครับไม่ได้เล่นนะครับ เหมือนเคลย์ทอมสันนะสองปีแล้วยังไม่ยังไม่มาเลยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับขนาดเทรยังนะครับยังออกมาทวิตนะครับว่าแบบ ขอสวดภาวนาให้กับยานิสนะครับไม่เป็นไรอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าด้วยความเป็นนักกีฬาอาชีพด้วยกันนะครับเขาก็ไม่ได้ มีความเจตนาจะทำร้ายกันถึงขั้นแบบว่า เอากันให้ตายนะครับถึงเขาจะอัดกันหนักก็จริงอ่ะแต่เขาก็เล่นกันในกรอบกติกานะครับจะมี จะมีปะทะกันบ้างนะครับแต่เขาก็ไม่ได้ต้องการให้แบบว่า ต้องหมดอนาคตกับอาชีพนี้นะครับไม่มีใครอยากอยากให้มันเกิดแบบนั้นนะครับ ก็ อัปเดตมานี้นะครับสำหรับวันนี้แล้วก็เออมันมีข่าวว่าทีมบาสหญิงเราไปที่ฝรั่งเศสใช่ไหม หรือสวิตนี่แหละเพราะว่าไปแข่งสามคูณสามอีกเอ่อ เอ่อรอบรอบต่อมานะครับ เหมือนจะเปลี่ยนตัวด้วยนะผมเห็นในเฟซแวบๆนะครับจะเปลี่ยนนักกีฬาคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาอัปเดตก่อนนะครับแล้วค่อยมาเล่าให้ฟังครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะมีอะไรอีกแล้วนะครับก็พรุ่งนี้ก็เป็นคิวของทาง เอ่อ Phoenix Suns นะครับกับเลก แอล เอ Clippers นะครับซึ่งถ้า Phoenix Suns ชนะก็เข้าชิงเข้าไปรอชิงนะครับ ซึ่งก็คริสพอลจะลบล้างคำสาปได้หรือไม่นะครับ นำ สามหนึ่ง มาครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็แพ้ตกรอบนะครับ แล้วเมื่อวานก็แพ้นะครับโมอ่า ทีนี้ก็กลับไปเล่นที่ แอล เอ นะครับ ต้องดูว่า ทาง Phoenix Suns คริสพอลเนี่ยจะล้างคำสาปตัวเองได้หรือไม่ครับ พอพรุ่งนี้เช้านะครับเชียร์กันได้กี่โมงกี่โมงเดี๋ยวดูแบบดูตารางแป๊บนึง เกมเกมเกม พรุ่งนี้ ที่หนึ่งใช่ไหม เหมือนจะหยุดสองวันเลยนะใช่ไหมจะเป็นวันอังคารปะ ครับ แปดโมงบ้านเรานะครับ แปดโมงบ้านเรา